เหนื่อย เอามาเร็วเร็วเล่นเปล่าเนี่ย ปั๊บเนี่ยเอาไหมไม่เล่นไม่เล่น
เหนื่อย
ไม่เล่น ทำไมไม่อยากเล่นแล้วเหรอลูก เอาปึ๊บโอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยสิน่ะ สมนามนา เหนื่อยสิน่ะ เหนื่อยใช่ไหม เออรู้จักนอนบ้างสิเอา นอนบ้างนะลูก เออ พัดลมปิ้ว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 เนี่ยเอออ่ะ รอหน่อยรอหน่อย ไม่ยอมเล่นเลยเหรอเหนื่อยจัดเหรอลูก หืม ไอ้ขี้หมา ขี้หมา ขี้หมา ลมมันพัดเหรอ ฮะ โอ้ลิ้นแดงสุขภาพดีจังเลยโอ้โห สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะแม่ไหม ฮะ เราดีกันแล้วอ่ะเราดีกันแล้วใช่ไหมเราดีกันแล้วใช่ไหมดีกันแล้วใช่ไหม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  มันเขี้ยวมันเขี้ยวมันเขี้ยว มันเขี้ยว